เพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าจริงๆอาหารประจำชาติของกัมพูชาอย่างอะหมกจริงๆแล้วต้นกำเนิดมาจากประเทศ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าจริงๆแล้วอาหารไทยที่เรากินอยู่ณปัจจุบันมันมีต้นกำเนิดมาจากประเทศไหนกันบ้างแล้วประเทศไทยดัดแปลงจนกลายเป็นอาหารไทยในหน้าตาอย่างไรงั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับแปดอาหารไทยที่มาจากต่างประเทศที่แม้กระทั่งคนไทยยังงงเลยและมีอาหารไทยที่ต่างประเทศนำไปดัดแปลงด้วยนะจะเป็นชาติไหนไปติดตามกัน
ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย
หนึ่ง แกงมัสมั่นดัดแปลงมาจากสลามันที่มาไม่แน่ชัดอาจจะมาจากเปอร์เซียแกงมัสมั่นเป็นอาหารประเภทแกงที่ได้รับอิทธิพลมาจากอาหารมาลายูโดยชาวไทยมุสลิมเรียกแกงนี้ว่าสลามันซึ่งแกงมัสมั่นสไตล์ไทยก็จะมีรสชาติออกหวานแต่ต้นตำรับของมุสลิมเดิมนั้นจะออกรสเค็มบ้างก็ว่าแกงมัสมั่นมีต้นกำเนิดมาจากเปอร์เซียหรือปัจจุบันนั้นก็คือประเทศอิหร่านซึ่งมาดัดแปลงกลายเป็นรสชาติแบบไทยๆซึ่งรสชาติแบบไทยๆนี้แหละถูกปากถูกอกถูกใจคนทั่วโลกจนกลายเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดอันดับหนึ่งของโลกโดย ซี เอ็น เอ็น สอง สเต๊ะดัดแปลงมาจากคาบับจากประเทศอินเดียหมูสเต๊ะมีต้นกำเนิดมาจากเกาะชวาหรือเกาะสุมาตราจากประเทศอินโดนีเซียที่ยังได้รับความนิยมในประเทศอื่นๆเช่นมาเลเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์รวมไปถึงประเทศไทยด้วยซึ่งสเต๊ะของอินโดนีเซียก็ได้รับอิทธิพลมาจากคาบับซึ่งเป็นอาหารพื้นเมืองของอินเดียต้นกำเนิดนั้นจะเป็นเนื้อแพะหั่นชิ้นเล็กแล้วหมักกับเครื่องเทศเสียบไม้ย่าง สาม กินปุ๊บกะหรี่ปั๊บต้นกำเนิดมาจากปัสตันจากขนมประเทศโปรตุเกสกะหรี่ปั๊บเป็นอาหารแบบตะวันตกผสมผสานกับอินเดียซึ่งได้รับความนิยมจากชาวมุสลิมในประเทศไทยซึ่งสันนิษฐานว่ามันมาจากขนมโปรตุเกสคือปัสเตลโดยท้าวทองกีบม้าได้นำมาเผยแพร่ในราชสำนักตั้งแต่อยุธยาซึ่งจริงๆแล้วชื่อของกะหรี่ปั๊บก็เพี้ยนมาจาก Curry Puff ต่อมาก็กลายเป็นกะหรี่พัฟสุดท้ายก็เพี้ยนมาเป็นกะหรี่ปั๊บและไส้ไก่เป็นไส้ที่นิยมมากที่สุด สี่ ก๋วยเตี๋ยว ดัดแปลงมาจากก๋วยเตี๋ยวจากประเทศจีน สันนิษฐานว่าก๋วยเตี๋ยวในประเทศไทยนั้นมีมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งเป็นช่วงที่ไทยติดต่อค้าขายกับต่างชาติมากมาย และชาติจีนนั้นก็ได้นำเอาก๋วยเตี๋ยวมากินกันบนเรือ โดยต้มน้ำซุปมีการใส่หมู ใส่ผัก ใส่เครื่องปรุงเพื่อความอร่อย จนได้กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือในประเทศไทย เป็นที่นิยมสุดๆในประเทศไทย ต่อมาก็ได้มีการพัฒนาเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวนี้แหละไปทำเป็นผัดไทยที่เรารู้จักในปัจจุบัน ห้า ขนมโตเกียว ดัดแปลงมาจากโดรายากิ ประเทศญี่ปุ่น สำหรับที่มาของขนมโตเกียวนั้น ณ ปัจจุบันข้อมูลที่ชัดเจนและน่าเชื่อถือมากที่สุด คือเชื่อว่าเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ห้างสรรพสินค้าคือไดมารุ ห้างของญี่ปุ่นได้มาเปิดกิจการครั้งแรกในประเทศไทย และเชื่อว่าจุดกำเนิดของขนมโตเกียวก็มาจากคนขายโตเกียวในห้างนี้นี่แหละ ดัดแปลงมาจากขนมโดรายากิ หรือขนมของโปรดของโดราเอมอนซึ่งมันหมายความว่าที่โตเกียวไม่มีขนมโตเกียว แต่พี่ไทยนำโดรายากิมาดัดแปลงเป็นขนมโตเกียวซะอย่างนั้น หก ขนมโมจิ ดัดแปลงมาจากโมจิจากประเทศญี่ปุ่น ของดีของงามของฝากจากนครสวรรค์ก็ต้องขนมโมจินี่แหละ แต่เวลาไปเที่ยวญี่ปุ่น ทำไมขนมโมจิที่โน่น มันช่างแตกต่างจากโมจินครสวรรค์จังเลย ซึ่งโมจิของญี่ปุ่นนั้นจะใช้ข้าวเหนียวนึ่งสุก แต่ของนครสวรรค์นั้นคือการนำแป้งห่อไส้เข้าไป โดยที่มาของขนมโมจินครสวรรค์นั้นเชื่อกันว่าคนไทยได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วซื้อขนมโมจิกลับมา แต่พอทานแล้วรู้สึกว่ามันไม่ถูกปากคนไทย ก็เลยดัดแปลงเอาขนมโมจิมาดัดแปลงเป็นแบบสไตล์ไทย ซึ่งถือกำเนิดครั้งแรกที่จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งกลายเป็นขนมโมจินครสวรรค์นั่นเอง กล้วยแขก ดัดแปลงมาจากประเทศอินเดีย ที่มาของกล้วยแขกทอดนั้นก็ไม่ทราบอย่างแน่ชัด แต่ที่มาตามแหล่งข้อมูลพบว่า น่าจะมาจากวัฒนธรรมการปรุงอาหารของชาวอินเดีย ที่มักจะใช้วิธีการทอด เหมือนกับทอดถั่ว ซึ่งจะแตกต่างจากการทำอาหารของไทย โดยไทยมักจะต้ม ปิ้ง ย่าง เป็นหลัก แปด เครปญี่ปุ่น เครปญี่ปุ่นนั้นจริงๆแล้วต้นกำเนิดมาจากฝรั่งเศส แต่ก็ได้เดินทางมายังประเทศญี่ปุ่น แล้วญี่ปุ่นก็ได้ adapt และสุดท้ายพี่ไทยเราก็มาดัดแปลง กลายเป็นเครปญี่ปุ่นในเวอร์ชันอาหารไทย Bonus Time อาหารไทยสยามสู่กัมพูชาเขมร หมกหรือห่อหมกเป็นอาหารพื้นเมืองดั้งเดิมของไทยและอาหารลาว อาจจะเป็นไปได้ว่าประเทศกัมพูชารับห่อหมกจากสยามไป หลังจากสยามแพร่อำนาจสู่ดินแดนของกัมพูชาในช่วงศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ แต่เขมรนั้นจะใช้เกลืองซึ่งเป็นเครื่องเทศที่ไม่มีพริกผสมอยู่ เพราะส่วนใหญ่แล้วคนกัมพูชาจะไม่ค่อยกินเผ็ดนักเท่าไหร่ แต่ระยะหลังอาหมกของกัมพูชาก็เริ่มมีการใส่พริกเข้าไป แต่ก็ยังน้อยกว่าห่อหมกของไทยอยู่ดี โดยห่อหมกของกัมพูชามีชื่อว่าอาหมก เป็นกันบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับสาระความรู้แบบจัดเต็มกันนะ ก่อนจะจากกันไปอยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ผมก็สงสัย คุณหนุ่ยสงสัย
คุณนุ้ยสงสัย
มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร
พี่ก็สงสัย
พี่ก็สงสัย
บ้านผมเรียกว่า สมารอเดง
ซาบารอเด
สมารอเดง ทำจากอะไร
จากอะไร
ทำจากเนื้อปลา แล้วกินยังไง แล้วกินยังไง อากินแบบไหนอ่ะ อาจิ้มน้ำจุ่มอ่ะ อาจิ้มน้ำจุ่ม อาจิ้มน้ำจุ่ม อาจิ้ม